มีโอเลี้ยงมีชาแก้วสิบบาทนะครับเนี่ย ของพี่ป่องนะครับพี่ป่องกับบังนะครับ จับมือกัน ลูกชิ้นเป็นเอก ข้าวหลาม ขนมสาคูนะครับ ครีมฮอนครีมฮอนเราก็ยังอยู่นะครับ เค้กหน้านิ่มสิบบาทสวัสดีครับ
เปิดเลยได้เลยจ้าครีมพนมสดจ้าสิบห้าบาทเจ็ด
ร้านผลไม้ร้านหมูนะครับ เอาหมูไปไหนหมดแล้วอ่ะ อ๋อ สลับปรี ซูชินะครับ ทีละสิบบาท ผ้าถุงผ้าถุงห้าสิบบาทนะครับ สวัสดีครับ อ้าว วันนี้ลอดช่องมาช้า อยู่ท้ายเลย สวัสดีครับ นี่ครับดูไพ่ยิปซีจี้ไฟรับเอ่อ ทำหลายอย่างนะครับนี่เพนเล็บ ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะครับมีดูดวงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีข้าวสาร
ข้าวสารราคาถูกค่ะ
ข้าวสารราคาถูก
หอมมะลิแท้ห้าโลร้อยยี่สิบบาทด้านนู้นเลยจ้ะพี่
ห้าโลร้อยยี่สิบ โอ้
พี่ดูเนื้อข้าวก่อน
อืม ข้าวหอม
หอมมะลิเลยค่ะอันนี้หอมมะลิแท้
หอมมะลิเลย
ใช่ค่ะพันหนึ่งจุดห้า
นะฮะ เป็นกระสอบขายเป็นกระสอบด้วยใช่ไหมเป็นถังเป็นกระสอบ อืม มีหลายยี่ห้อเลย นี่ ข้าวนี่ตั้งตั้งขายที่นี่ทุกวันเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะขายทุกวันค่ะหยุดตามโกดังค่ะหยุดแค่วันจันทร์
ทุกวันเลย อืม นี่ข้าวหอมมะลิร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่ มากันได้เลยนะครับ ตลาดพี่ญาคนรุมของสามคลองหลวงนะครับ ปทุมธานี อันนี้จะเป็นร้านส้มตำนะครับ ร้านน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ กะลอนละเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกะลอนใหญ่ๆ เราต้องขออภัยนะครับ เราออกไปข้างนอกไม่ได้ ด้านนี้ก็จะมีเป็นร้านค้าอีกโซนหนึ่งครับ ตั้งแต่ตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะครับ ยันที่ลานจอดรถเลย เพราะว่าเราไปไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มีเพลงมีเพลง เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ ของกินมากมายครับเสาร์อาทิตย์มาได้เลยนะครับ ตลาดพี่ญาคนรุม ร้านเก่าร้านใหม่ เยอะแยะเลยนะครับ ร้านน้ำส้มเราก็ยังอยู่นะครับ ขนมยี่สิบบาท สวัสดีครับ ขนมปังนะครับ ขนมโบราณ เค้กโบราณยี่สิบบาทนะครับ กล่องยี่สิบบาท แล้วก็จะมีปลาทู ปลาทู สวัสดีครับปลา
เชิญประตูจ้า
ปลาทูใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆ มีตั้งแต่สี่สิบห้าสิบหกสิบหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถาดละร้อยถาดใหญ่ ตัวใหญ่
ร้อยสองตัวร้อย
อืม มากันได้เลยนะครับ นี่ ผลไม้ เสาร์อาทิตย์คนค่อนข้างเยอะน่าดูเลยนะครับ ลองแวะเวียนเข้ามาเที่ยวดูครับ
คอหมูย่าง
อันนี้คืออะไรครับ ข้าวหมูอบไก่อบ กล่องกี่บาทครับ สี่สิบบาท อ่า
คอหมู นุ่ม มากมาก
อันนี้มาขายทุกวันป่ะหรือ
ทุกวัน
ทุกวันเนาะ
มาทุกวันจ้า
หมูอบไก่อบนะครับ
คอหมูอบแล้วก็ไก่อบค่ะ สดๆเลย เรียนเชิญนะคะ
ซาลาเปาซาลาเปา
ผัดกันไหมจ้า ร้อนๆจ้า
อืม กลิ่นหอมเลย ขนมเบื้อง น่าทานมากครับนี่ ก็จะมีหมูแดดเดียวนะครับ กล่องละยี่สิบบาท หมูข้าวเหนียวกล่องยี่สิบบาท จะซื้อเป็นหมูล้วนนี่ก็มีนะครับ หมูล้วน
อะไรนะ เขาเรียนอยู่ในรถ
ละยี่สิบเลยจ้าร้อนๆ
ร้านจอปูนะครับ จอปู เต้าหู้ทอด แล้วจะมีแคบหมู มีหมูแผ่นนะครับ สเต็ก ไส้กรอกชิ้นละเอ่อไม้ละสิบบาท ลูกค้าเอ่อซื้อข้าวก็สามารถเข้ามาทานใน ห้องแอร์นี้ได้นะครับ เย็นๆนะครับ ไม่ร้อน ห้องแอร์นี้ก็จะมีเป็นโต๊ะกินข้าว แล้วก็จะเป็น เอ่อ ชั้นสินค้านะครับ น้ำพริกของพี่ญาคนรุมนะครับ แล้วก็จะเป็นของฝาก สามารถซื้อของฝากของกินไปได้นะครับ